ลุงชื่ออะไรครับ
เสน่ห์ พอประจำศีล
เสน่ห์ อืมมาจากไหนครับ
นครสวรรค์ปากน้ำโพ
อืมแล้วทำเป็นไงมาไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ
เบื่อ
แล้วมีญาติพี่น้องครอบครัวลุงมีไหมครับ
ไม่มี
อ๋อเป็นตัวคนเดียวเหรอครับ
ตัวคนเดียว
ญาติไม่มีเลยเหรอครับ
มีญาติมีแต่เขาก็ได้ดีกันหมดอ่ะ
อืม ตอนนี้ลุงพักอยู่ที่ไหนอะครับ
วัดป้อม
ความเป็นอยู่ในวัดดีไหมครับ
ก็สบายดี
ลุงทำอะไรมั่งอะครับ
ทำความสะอาด วัด กวาดลานวัด พระมาก็เออ ก็ยังมีน้ำมีท่าอาบ
ทำอาชีพอะไรตอนนี้
สามล้อ ถีบสามล้อวันก็ได้สองร้อยกว่า บางวันก็ร้อยกว่า พอได้มามันก็ พอค่า เบียร์ค่าข้าววันๆเพราะลุงไม่มีภาระอะไรแล้ว หมดห่วง
ก็สงสารเขาเนาะ เพราะเขาไม่มีพี่พี่น้องอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมเขาพัดที่มาเราก็สงสารเขา
เพราะว่าอยากให้ให้ให้แกกินเหล้าน้อยๆหน่อยนะแกจะได้มีเงินเหลือ เวลาเจ็บป่วยแกจะได้มีเงินรักษา
บางทีดีบางทีก็ไม่ดีแล้วแต่อารมณ์ อารมณ์กินเหล้ามากก็ อารมณ์ฮึกฮักเหมือนกัน เออกินเบียร์แต่ไม่กินเหล้ากินเบียร์
มันก่อให้เกิดอะไรได้หลายๆอย่าง มันขาดสติอะนะ เพราะว่าไม่อยากให้ให้ให้แกกินขนาดนี้อะ
คือยังไงตอนนี้ก็ยังไม่คิดจะเลิกเหล้า
ก็ยังไม่คิดเลยนะ <laughs> เพราะ ร่างกายมันก็ยังสมบูรณ์อยู่ ไปสมัครงานไหนเขาก็ไม่รับก็เลย แก้กุ้มไปวันๆ ลองคิดตัวหนึ่ง อ่า
บุหรี่ซื้อทีละตัวทีละเบียร์ซื้อเป็นขวด
ใช่ดิเขาไม่แบ่งนี่
อ่ะ ไม่ต้องทอนคงคืนสิบไปสองบาท
เมื่อคืนเนี่ย แน่ใจ
แน่ใจมาให้มาสิบสามเดี๋ยวจะโดนเรียก
ความสุขนะ พอ กินเบียร์ได้ก็เออ ก็ใช้ได้ แล้วก็หลับ มันจะคิดอะไรมาก คิดอะไรมากชีวิต วันๆ เออ